ชื่อเพจเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ใครติดปัญหานี้บ้างยกมือ เยอะมากนะ คนที่ไม่รู้จะตั้งชื่อเพจยังไงอ่ะใช่ไหมไม่รู้จะตั้งชื่อเพจยังไง แล้วก็ บางทีก็ตั้งไปแล้วก็ มันแปลกๆเอ๊ะชื่อเพจนี้มันจะใช่หรือเปล่ามันได้หรือเปล่า ชื่อเพจนี้เนี่ยมันดีหรือยังแต่ก่อนอื่นเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชื่อเพจมันถึงสำคัญ คุณรู้ไหมมันมีงานวิจัย ผมอ่านมาจากหนังสือจิตวิทยาเล่มหนึ่งนะครับชื่อ Persuasion เขาบอกว่าเวลาที่คนอ่านชื่ออะไรก็ตาม เมื่อไหร่ที่ชื่อมันอ่านยาก เช่นอ่ะเนี่ยมีชื่อนี้เลยตัว X ตัว E J I A N Z มันจะอ่านว่า stress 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 มันก็ไม่รู้จะอ่านว่าอะไรถูกไหม คือมันมันเป็นคำที่มันอ่านยาก แล้วบางทีคุณอาจจะไม่คิดอะไร แต่ผมบอกคุณได้เลยว่า งานวิจัยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คำเนี้ยมันไปอยู่ในชื่อยาแล้วเป็นยาที่มันอ่านยาก สมองของคนจะคิดทันทีว่ายานี้มีสารปนเปื้อน งานวิจัยนี้ทำให้เห็นว่าอะไรคุณรู้ไหม มันทำให้เห็นว่าชื่อที่คุณตั้ง มันสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครก็ตามที่คุณยังตั้งชื่อเพจมั่วๆอยู่ คุณยังตั้งชื่อเพจไม่โอเค คุณยังตั้งชื่อเพจที่มันแบบอะไรก็ไม่รู้ คุณต้องเปลี่ยน เวลาที่คุณตั้งชื่อไม่ใช่ตั้งอะไรก็ได้ ชื่อเพจมันคือสิ่งที่คุณต้องตกผลึกมาเลยว่า คุณจะให้สัญญาอะไรกับคน ชื่อเพจที่ดีนะ ผมฟันธงแบบตรงๆเลขท้ายสองตัวเลย <laughs> นะ ชื่อเพจที่ดีคือ ชื่อเพจที่บอกว่า คุณแตกต่างจากคู่แข่งยังไง และถ้าเป็นความแตกต่างที่คุณมีแต่คนอื่นไม่มี ผมบอกคุณได้เลยว่า เวลาที่คนเลื่อนมาดูเพจคุณ หรือคนเลื่อนมาดูโซเชียลมีเดียของคุณไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือเป็นที่ไหน เขาจะรู้เลยว่า อ๋อ คนนี้ไม่เหมือนคนอื่นยังไงอ่ะคุณเข้าใจไหมมันเหมือนกับการที่คุณแบบโดดเด่นออกมาเลยอ่ะจากการที่คุณตั้งชื่อเพจเท่านั้น เคยมีเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งอ่ะให้ผมตั้งชื่อเพจให้ แล้วผมก็คุยกับเขาหลายอย่างนะครับ อันนั้นเป็นการ coaching ส่วนตัวเลย ผมก็ตั้งชื่อเพจให้เขาว่า จากเรียนน้อยสู่ร้อยล้าน แล้วเขาบอกผมว่าเขาชอบชื่อนี้มาก เพราะว่าคือคอนเซปต์เขาเนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟังว่าเควินพี่อ่ะจากเป็นคนที่การศึกษาน้อยมากนะ ไม่ได้การศึกษาดีเหมือนคนอื่น แล้วพี่ก็ผลักดันตัวเองทุกอย่างจนทำธุรกิจออฟไลน์อ่ะรวยเป็นร้อยล้าน แล้วตอนนี้ก็อยากต่อยอดธุรกิจออนไลน์นึกออกไหมเพราะเขารู้ว่าออนไลน์กับออฟไลน์ไม่เหมือนกัน เขาก็เลยมาปรึกษาผมว่าทำยังไง แล้วผมตั้งชื่อนี้ให้เขา คุณรู้ไหมว่ามีคนถามเขาเยอะมาก ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้อะเพราะชื่อมันสะดุดตา ชื่อมันบอกเลยว่าแตกต่างยังไง ชื่อมันบอกเลยว่าจุดเด่นคืออะไรอ่ะ มันบอกเลยว่าเฮ้ย ใครจะสอนธุรกิจยังไงไม่รู้ แต่คนที่สอนธุรกิจคนนี้คือคนที่จากเรียนน้อยอ่ะสู่ร้อยล้านอ่ะ คุณเห็นพลังของชื่อหรือยัง คุณเห็นพลังของคำที่ใช้หรือยัง